พาไปกันที่จังหวัดพัทลุงกันบ้างค่ะ ก็ได้มีการเตรียมความพร้อมในเรื่องของอุทกภัยเช่นเดียวกัน โดยทางด้านรองผู้ว่าราชการจังหวัดพัทลุงก็นำทีมลงพื้นที่ติดตามสถานการณ์อุทกภัย ในพื้นที่ของจังหวัดพัทลุงเพื่อที่จะติดตามสถานการณ์อุทกภัยของอำเภอป่าพยอมและอำเภอเมืองค่ะ นายฉัตรชัยอุตสาหะรองผู้ว่าราชการจังหวัดพัทลุงรักษาราชการแทนผู้ว่าราชการจังหวัดพัทลุงพร้อมด้วยสำนักงานป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยจังหวัดพัทลุงนายอำเภอและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องลงพื้นที่ค่ะไปยังหมู่ 9 ตำบลลานข่อยอำเภอป่าพยอมจังหวัดพัทลุงที่กองอำนวยการป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยพัทลุงรายงานเหตุภัยพิบัติดินสไลด์ที่โรงเรียนบ้านถ้ำลาค่ะซึ่งสาเหตุก็เกิดจากในพื้นที่ของจังหวัดพัทลุงเนี่ยมีฝนตกหนักต่อเนื่องเล็กน้อยถึงปานกลางและก็ฝนตกหนักเป็นบางพื้นที่มาตั้งแต่วันที่ 6 ตุลาคมที่ผ่านมาส่งผลให้เกิดดินสไลด์และกำแพงโรงเรียนพังถล่มค่ะนอกจากนี้ยังมีป้อมตรวจการรักษาความปลอดภัยของหมู่บ้านเนี่ยได้รับความเสียหายบางส่วนอีกด้วยโดยคาดการณ์เบื้องต้นนะคะความเสียหายณขณะนี้ค่ะอยู่ที่ประมาณ 250,000 บาทค่ะ
จากนั้นค่ะนายฉัตรชัยอุตสาหะรักษาราชการแทนผู้ว่าราชการจังหวัดพัทลุงพร้อมด้วยหน่วยงานที่เกี่ยวข้องได้ลงพื้นที่ตรวจสอบปริมาณน้ำที่ฝายบ้านไร่หมู่ 4 ตำบลนาโนดซึ่งในขณะนี้มีปริมาณน้ำมากเพื่อเป็นการป้องกันน้ำที่จะไหลสู่เข้าบ้านเรือนของประชาชนโดยทางจังหวัดค่ะจะได้ทำคันกั้นน้ำเพื่อป้องกันน้ำท่วมและความเสียหายที่เกิดจากอุทกภัยต่อไปทั้งนี้ทางจังหวัดพัทลุงค่ะได้มีการประกาศให้พื้นที่ดังกล่าวเป็นพื้นที่ประสบภัยและสถานการณ์ปัจจุบันก็ยังคงมีฝนตกอยู่ต่อเนื่องค่ะ